ถ้าเรารักเขาเพื่ออัลลอฮ์เราขอดุอาอภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้กับเขาเราเตาบะห์ตัวเราสร้างสมผลบุญความดีอินชาอัลลอฮ์ทั้งเขาและเราจะได้ไปเจอกันอีกครั้งในสวรรค์ครับ ความรักที่แท้จริงเนี่ยต้องเป็นความรักในลักษณะที่แม้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วเนี่ยก็ยังคงคิดถึงผมบอกเลยว่าเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่มากที่พระองค์ได้ทรงดำรัสบอกให้กับบรรดาปวงบ่าวผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยได้รู้ว่าการจากลาในดุนยาสำหรับคนที่เขารักกันเพื่ออัลลอฮ์จะไม่ได้เป็นการจากแต่เป็นการเริ่มต้นเพื่อจะไปเจอกันแบบ infinity อยู่ด้วยกันแบบถาวรเลยนะครับคนที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์เขาจะได้อยู่ในสวงสวรรค์ของพระองค์มีความเชื่อมั่นเพราะเธอศรัทธาว่าถ้าเธอเป็นคนดีของอัลลอฮ์เนี่ยแล้วเธอรักสามีของเธอเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยเธอจะได้เจอกับสามีและอยู่กับสามีในสวงสวรรค์เนี่ยอีกครั้งครับคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดผมอยากจะให้ข้อความนี้ไปถึงพี่น้องแฟนรายการที่วันนี้คนที่ท่านรักเขาอาจจะไม่ได้อยู่บนดุนยาแล้วท่านอาจจะคิดถึงเขาทุกวันแต่ผมจะบอกกับท่านว่าอัลลอฮ์เมตตาอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ถ้าเรารักเขาเพื่ออัลลอฮ์เราขอดุอาอภัยโทษจากอัลลอฮ์ให้กับเขาเราเตาบะห์ตัวเราสร้างสมผลบุญความดีอินชาอัลลอฮ์ทั้งเขาและเราจะได้ไปเจอกันอีกครั้งในสวรรค์ครับ